สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เกิดอุบัติเหตุนะฮะกับรถยนต์ที่บ้านหนึ่งคันนะ ก็คือคันที่ผมขับอยู่นั่นเองนะครับ เจ้า Toyota Soluna หยดน้ำนะฮะปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็หลังจากที่ไม่ค่อยได้ใช้นะ จอดนานมากนะคันนี้ จอดทีนึงกับเดือนนะ จอดครั้งหนึ่งกับเดือนเลยนะ เกิดอาการนะครับ ปัญหานะครับ เบรกติดนะฮะ เบรกติดนะครับ ถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเบรกติดนะฮะ มีทริคให้จับอาการได้อยู่คร่าวๆนะ ประมาณสองอย่างนะ อย่างแรกนะ ขับมานะ รถผมคันนี้ศูนย์ล้อดีมากนะ ศูนย์ล้อดีมาก แล้วก็พวงมาลัยตรงมากนะ เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนยางมา แล้วก็เพิ่งขับไปยังประมาณสัก พันสองพันโลเท่านั้นเอง แล้วก็ตั้งศูนย์ล้อนะที่ศูนย์โตโยต้าเลยนะ ศูนย์ล้อจะดีมากนะครับ แต่ตอนนี้นะ เมื่อผมปล่อยมือนะฮะ เมื่อผมปล่อยมือนะฮะ รถจะกินซ้ายนะ รถจะกินซ้ายนะ ค่อยๆออกทางซ้ายนะ ก็เลยเวลาขับเนี่ยต้องประคองตลอดนะ จริงๆรถคันนี้เนี่ย ช่วงล่างมันนิ่งมากนะ เพราะว่าเป็นโช้คสตัดปรับเกลียวนะ แล้วก็บูทลูกหมาก ทุกอย่างช่วงล่างใหม่หมดนะ นะครับ จริงๆช่วงล่างมันมันเวลาปล่อยมือเนี่ยมันถ้าถนนดีๆนะปล่อยได้ยาวมากครับ โดยที่รถไม่ดึงซ้ายดึงขวาเลยนะ ตอนนี้นะเดี๋ยวผมลองปล่อยมือให้ดูนะ นี่พวงมาลัยตรงนะ นี่นะครับปล่อยนะ นี่นะมันจะค่อยๆออกซ้ายนะ ดูนะ ดูที่ถนนก็ได้นะ นี่ผมต้องประคองนะ โอ้โห ชัดมากนะ ชัดมาก นี่นะเดี๋ยวผมลองอีกครั้งหนึ่ง นี่ผมขับตรงนะ ปล่อยนะ ดูที่เส้นถนนนะครับ นี่นะ มันจะค่อยๆออกซ้ายไปนะ ออกซ้ายไปนะ นี่นะ นี่คือเบรกล้อหน้านะฮะ ฝั่งซ้ายมันติดนะฮะ แล้วก็ทริคหนึ่งอีกทริคนะฮะที่ผมรับรู้ได้นะ ก็คือเจ้าตัวเซ็นเซอร์วัดลมยางนะ เซ็นเซอร์วัดลมยางนะครับ เซ็นเซอร์วัดลมยางตอนนี้นะ นะครับ ช่วยได้อย่างไรนะ เราดูที่ตัวอุณหภูมิมันนะ ดูที่อุณหภูมิมันนะครับ นี่นะ ยังจะมีอยู่ล้อหนึ่งนะ ก็คือล้อหน้าฝั่งซ้ายที่มันสูงกว่าชาวบ้านเขานะ อุณหภูมินะ สามสิบเก้าองศานะ นี่นะ เพราะว่าเบรกมันติดนะฮะ เบรกมันติดแล้วเราขับอยู่นะ มันก็เลยมีความร้อนนะเกิดจากเบรกนะ ล้ออื่นเนี่ย สามสิบเท่าไหร่นะ สาม สามสอง สามสามนะ สามเอ็ดนะ แต่มีล้อหน้าฝั่งซ้าย สามสิบเก้านะ นะครับ แต่ตอนนี้ผมขับมาใกล้จะถึงอู่แล้วนะ อีกประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงอู่แล้วนะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเดี๋ยว ถ้าถอดออกมาแล้วเกิดผ้าเบรกไหม้จนหมดก็ เปลี่ยนผ้าเบรกไปหนึ่งชุดนะ ส่วนจานนะก็ดูว่าคดหรือเปล่าถ้าคดก็เจียนะ แต่ถ้าทุกอย่างจานไม่คดนะผ้าเบรกไม่หมดก็แค่ล้างเบรกนะรอบนี้จะล้างทุกล้อเลยนะครับให้มันจบๆไปนะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเบรกหลังซ้ายติดรอบหนึ่งแล้วนะแล้วก็มาทำนะครับแล้วก็ไปจอดนะได้ประมาณสัก สอง สองเดือนน่าจะไม่ไม่ถึงสองเดือนนะ ล้อหน้าซ้ายก็ติดอีกแล้วนะนี่นะตอนนี้ หน้าซ้ายนะอุณหภูมิไปสี่สิบกว่าแล้วนะสี่สิบกว่าแล้ว ผมจะชะลอหน่อยเพราะความเร็วน่าจะเยอะไปนะเมื่อกี้ขับมา ชะลอชะลอหน่อยนะ นี่นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ คุณจะรู้ได้นะก็คือ เมื่อ คุณขับรถ กลับมาถึงบ้านนะคุณก็ลองจับบริเวณล้อแม็กดูนะว่ามีล้อไหนที่มันร้อนผิดปกติหรือเปล่านะ ถ้ามีล้อไหนที่ร้อนผิดปกติก็ให้สังเกตอาการอื่นๆต่อนะอย่างเช่นอาการที่มันดึงซ้ายดึงขวาอะไรแบบนี้นะถ้าเป็นล้อหน้าเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนแต่ถ้าติดที่ล้อหลังเนี่ย ก็ต้องยกรถดูนะต้องเอาตัวแม่แรงมายกดูแล้วก็ลองหมุนล้อดูนะว่าเป็นยังไงนะ นะครับแต่ส่วนมากล้อหลังนะครับถ้าเป็นดัมเบรกเดิมๆโรงงานเนี่ยจะไม่ค่อยติดนะเพราะว่า เอ่อมันมีเบรกมืออยู่นะถ้าเราไม่ดึงเบรกมือคาไว้หลายๆวันเนี่ยมันก็จะไม่ติดนะ แม้ว่าเราดึงเบรกมือจอดไว้หลายๆวันเนี่ยพอเราขับออกตัวเนี่ยมันจะกระชากแล้วมันก็จะหลุดนะ แต่ล้อหน้าเนี่ยคือถ้าน้ำมันเบรกมันมีความชื้นหรือว่าเสื่อมสภาพเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดได้สูงกว่านะยิ่งรถจอดนานๆเนี่ยผมว่ายิ่งต้องระมัดระวังนะ ยิ่งต้องระมัดระวัง โอเคนะวันนี้มาสั้นๆนะก็เดี๋ยวไปทำการซ่อมแซมให้เรียบร้อยเนี่ย ค่าบริการล้างเบรกก็ตีว่าค่าแรงนะไม่น่าจะเกินห้าร้อยบาทนะ นะครับประมาณนั้นนะคิดว่าประมาณนั้น นะครับ ก็ถือว่ารับได้นะราคาประมาณนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วมีปัญหาอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตนะมีอะไรเพิ่มเติมแต่ถ้า ไม่มีอะไรก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ ล้างเบรกนะครับมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี่นะปล่อยมือนะครับขับ สบายๆนะ ก็ขับออกมาประมาณสัก ห้ากิโลนะฮะมาดูความร้อนที่ล้อยางกันหน่อยนะครับ ความร้อนที่ลมยางตอนนี้นะ อุณหภูมินะครับ ล้อหน้านะครับฝั่งซ้ายนะ สามสิบเก้านะสามสิบเก้าองศาส่วนฝั่งขวาสี่สิบนะ นะครับตอนนี้จะเห็นว่า ล้อหน้านะครับอุณหภูมิฝั่งซ้ายต่ำกว่าฝั่งขวานะเพราะว่าฝั่งขวาน่าจะโดนแดดนะ ขับมานะครับนี่นะแล้วล้ออื่นล้อหลังก็สามสิบเจ็ดนะนี่คือปกติแล้วนะอุณหภูมิจะอยู่ใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ เวลาขับรถปล่อยมือเนี่ยรถจะไม่ดึงซ้ายหรือดึงขวานะ นะครับ ถ้าทางตรงๆนะปล่อยมือนะรถจะไปตรงนะครับอันนี้คือศูนย์ล้อปกติช่วงล่างปกตินะครับ แล้วรถมีปัญหาเบรคติดนะครับก่อนหน้านี้ที่ พอปล่อยมือรถมันดึงซ้ายดึงขวานะนั่นคือสาเหตุมาจากเบรคติดนะ นะครับแล้วก็ตอนนี้เวลาเบรกนะเวลาเบรก ก็รถก็ไม่ไม่มีการดึงซ้ายดึงขวานะครับ ผมลองลดความเร็วนะ นี่นะ นี่คือผมปล่อยมืออยู่นะ ลดความเร็ว พวงมาลัยก็จะอยู่ตามที่เราตั้งไว้นะครับ นะครับ อันนี้คืออาการปกตินะฮะ ก็สำหรับใครนะที่ รถไม่ค่อยได้ใช้แบบผมนะคือเดือนหนึ่งใช้สัก สามสี่ ครั้ง สองสาม ครั้งวันนี้หรือว่าบางคนแบบ สองเดือนสามเดือนใช้งานสองครั้งอะไรเงี้ยก็ลองเช็คระบบเบรกดูนะจอดไว้นานๆนะช่วงนี้ฤดูฝน นะครับอาจจะมีความชื้นเข้าไปในระบบเบรกนะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมไปซ่อมมานะก็มีการ รื้อเบรกนะออกมานะล้อหน้าฝั่งซ้ายนะรื้อออกมาล้างนะครับแล้วก็ ขัดนะฮะใช้คำว่าขัดนะไม่ได้เจียนะ ขัดจานเบรกนะเอากระดาษทรายขัดนะครับแล้วก็ขัดผ้าเบรกนะครับ นะครับแล้วก็ไล่น้ำมันเบรกใหม่หมดก็คือ อ่าน้ำมันเบรกนะไล่ทั้งสี่ล้อนะครับ ไล่ทั้งสี่ล้อเลยนะ เพราะว่า ดูแล้วเหมือนจะมีความชื้นอยู่ในมันเบรกนะก็เลยไล่ทั้งสี่ล้อนะครับ ส่วนการล้างเบรกเนี่ยก็ล้างแค่ล้อเดียวนะก็คือล้อหน้าฝั่งซ้ายเพราะว่า ช่างนะเอาขึ้นลิฟต์เช็คแล้วนะครับล้ออื่นไม่มีปัญหานะครับ ล้ออื่นไม่มีปัญหานะก็คือล้างแค่ล้อเดียวแล้วก็ที่เหลือก็ไล่น้ำมันใหม่หมดนะ สำหรับน้ำมันที่ใช้นะผมก็ใช้น้ำมันเบรกแท้โตโยต้านะ น้ำมันเบรกแท้โตโยต้านะครับ นี่นะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะค่าแรงวันนี้สองร้อยบาทนะฮะสองร้อยบาทนะครับให้ทิปก็ไม่เอานะก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าก็ค่อยให้พิเศษไปนะมาทำอะไรเพิ่มเติมนะ เพราะว่าวันนี้ดูแล้วงานที่อู่จะเยอะนะผมช่างเขาเลยคงขี้เกียจแล้วแหละจริงๆถ้างานรถที่อู่ไม่เยอะเขาคงล้างให้สี่ล้อนั่นแหละครับเขาคงอยากทำให้นะ เพราะว่า ไหนๆแล้วนะก็ได้ทำระบบเบรกนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับล้อเดียวก็ไม่ได้ปัญหาอะไรนะครับก็ อนาคตมีติดอีกก็มาล้างอีกนะ ก็จากบ้านมาอู่ก็สิบกิโลเท่านั้นเองนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะฮะ นะครับขับมาทั้งที่เบรกติดๆนะยังขับมาได้เลยนะเมื่อกี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ